สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน oh my god ช่วงนี้น้องลิซ่าของเราตั้งแต่เริ่มวันที่1เลยนะจ๊ะ ก็งานเข้ากันเลยทีเดียวใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโซเชียลมีเดียนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยจับตามองให้ดีนะจ๊ะ นอกจากคลิปที่แล้วน้องลิซ่าของเรากับทั้งวง blackpink คือแอดไม่ได้พูดทั้งวง blackpink ไงแอดโฟกัสที่น้องลิซ่าเห็นเงา4คนแล้วล่ะจ้า แต่พอดีโฟกัสแล้วก็มีคนมาบอกว่าเขาทั้งวงแล้วไม่ใช่หรอ ใช่จ้าทั้งวงจ้าขอโทษนะจ๊ะที่ไม่ได้นำเสนอคนอื่นๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องขอโทษต้นคลิปนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเป็นพิธีรีตอง แต่ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่แบบมีเรื่องเดียวจริงๆ แต่ว่าเราต้องหวีดอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทั้งโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook YouTube นะ ต่างก็แซ่ซองให้กับพรีเซนเตอร์คนใหม่ ตัวมงตัวแม่ตัวมัมของเรานั่นก็คือน้องลิซ่ากับแบรนด์ PlayStation เครื่องเล่นเกมระดับตำนานนะจ๊ะที่อยู่คู่กับโลกใบนี้แล้วก็แอดด้วยนะจ๊ะเป็นแฟนๆเข้ามาจนถึง PlayStation 2 หลังจากนั้นแอดก็จะไม่ค่อยมีตังค์ซื้อละ ก็ไม่ได้เล่นนะจ๊ะ <laughs> เก็บตังค์ซื้อคอมยาวๆดีกว่านั่นเองนะจ๊ะพฤติกรรมแล้วก็เปลี่ยนไปเนาะแต่ว่า PlayStation ยังไงก็ต้องมีคนรู้จักกันทั่วโลกและยังเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบันจนแบบ PlayStation 5 แล้ว PlayStation 6 จะออกแล้วมั้งก็ไม่ทราบได้นะจ๊ะ แต่รอบนี้คลิป 1 นาทีที่โปรโมทออกมา โอ้โห เราได้เห็นลุคได้เห็นท่าทางต่างๆ มากมายก่ายกองของน้องลิซ่าคือแซ่บมาก ส่วนตัวขอชอบลุคแรกแล้วก็ลุคปิดนะจ๊ะ คือลุคผมสั้นแล้วก็ใส่ชุดสีดำแล้วก็มีน้องแมวนั่งข้างๆ แล้วก็เป็นสาวแว่นอีกแล้ว คือเมื่อวานก็เพิ่งจะลงรูปไปญี่ปุ่นนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาลุคสาวแบบเกมเมอร์แล้วหนึ่งเข้าใจป้ะแล้วแบบเข้าโคตรๆและแอดก็เป็นเกมเมอร์คนหนึ่งเหมือนกัน โอ้โห น้องนี่ไปทุกวงการจริงๆนะทุกคนนะ จริงๆแล้วสิ่งนี้ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆแอดก็เคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงว่าน้องมีการเปรยๆมาใน MV Fuck กับตัวอยู่แล้วว่า เฮ้ย มีการ co-op กันระหว่างน้องลิซ่าแล้วก็ PlayStation ตั้งแต่ใน MV แล้วเพราะว่าขึ้นแบรนด์ชัดเจนยังไงก็ co-op จ้ะ แต่เพียงแต่ว่าปล่อย ad โฆษณาตัวที่เป็นทางการออกมาก็คือเป็นช่วงตอนวันนี้นั่นเองก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมนะจ๊ะ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเปิดเดือนใหม่กันไปเลยสวยๆ จุกๆนะ โดยเพลงที่ใช้โปรโมทในรอบนี้ก็คือเพลง Lifestyle ของลิซ่าแบบแรปรัวไปจุกๆสิจ๊ะรออะไร
To your friend and you asked her, did you see her? Had her put a chase on, she was like.
ถ้าใครยังไม่ได้เห็นนะจ๊ะ ไป engage enjoy ให้กับน้องลิซ่าของเรากันเยอะๆด้วย เพื่อจะให้เป็นการตอบรับว่า เฮ้ย แฟนๆ ของน้องลิซ่าเนี่ย มา cheer up แบรนด์แล้วก็มาทำให้แบรนด์รู้สึกว่าการตอบรับรอบนี้เนี่ยชื่นอกชื่นใจขนาดไหนทางโซเชียลมีเดียนะจ๊ะ แต่จริงๆ Twitter ก็แทบแตกแล้วตอนนี้ทุกคนก็ใจป้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดมาสั้นมากแม่ไม่เคยมาสั้นขนาดนี้รู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะ ยังไงถ้าเกิดมีอะไรหวีดเพิ่มเติมจะมาหวีดกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนนั่นเอง ส่วนเรื่องที่เพื่อนๆคนนึงใช่ขอพูดเรื่องนี้อีกนิดนึงคือเขาบอกว่าเรื่องแบรนด์เครื่องดื่มละกันเอาเป็นว่าแอดไม่พูดชัดๆแล้วแต่ว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ทำคลิปเหมือนกันก็แล้วกันใครที่ทำคลิปแบรนด์เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือถ้าเราเป็นการบรรยายสรรพคุณรีวิวเฉยๆรสชาติเป็นยังไงเงี้ยอ่ะพอได้แต่ห้ามทำการโปรโมททำการโฆษณาขายหรือชวนดื่มหรืออะไรเงี้ยต่างๆเด็ดขาดนะจ๊ะ อันนั้นนะคือเริ่มผิดกฎหมายแล้วเพราะเป็นการโฆษณาในทางที่แบบเชิญชวนให้มาซื้ออะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดไม่มีตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะอ่ะก็จบคลิปกันไปประมาณเท่านี้แล้วกันเนอะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะตอนนี้แอดก็แอบใช้ ChatGPT ในการถามข้อมูลบางอย่างแล้วแหละก็ทำให้แอดทำช่องได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวนี้มี Gemini รุ่นใหม่ด้วยทุกคนเข้าใจปะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนสวัสดีจ้า